จริงแล้วเนี่ยเรื่องการสร้างบ้านเนี่ยก็คิดมาพอสมควร แล้วก็มีการคุยกับพี่หนู แล้วก็ไปดูตามเน็ตตามอะไรนะครับ ทีนี้ว่าด้วยวงเงินของเราเนี่ยมันจำกัด
ค่ะ
เราเคยไปติดต่อกับหลาย ๆ ที่แล้วเนี่ย มันเกินวงเงินที่เรามี
เราอยากอยู่แบบเล็กๆกระทัดรัดเราก็เลยพยายามมองหาโครงการไหนที่เขาแบบ สร้างในงบ
ที่เรามี
ที่เรามี
แล้วก็แบบที่บอกคือก็ไปเจอในเพจในเวลานั้นก็เราก็กำลัง ขับรถที่จะเดินทาง
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวด้วยในเมืองอุบลก็เลยได้โทรหาน้องเจ้าหน้าที่ที่บริษัทนะครับ ก็เลยได้เข้าไปนั่งคุยกันที่ออฟฟิศ สิ่งหนึ่งที่ก้าวเข้าไปในออฟฟิศที่ประทับใจคือน่าจะเป็นเจ้าของโครงการนะครับแต่อัธยาศัยดีมากพอได้ พูดถึงความต้องการของเรา ให้น้อง ในส่วนออฟฟิศฟังรวมถึง งบประมาณที่เรา มีอยู่ประมาณเนี้ยเราจะได้ บ้านออกมาลักษณะไหนแบบไหน เราประทับใจตัดสินใจที่จะ สรุปว่าโอเค เราเลือกสร้างบ้านกับ TP Home ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือหลังที่เราเซ็นสัญญาจ้างเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดูแลพื้นที่ นะครับเริ่มพูดคุยกับทางพี่และกับพี่หนูเพื่อที่จะ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ยกเสาเอกมาจนถึงณปัจจุบันณวันนี้ทุกขั้นตอนเนี่ย เป็นไปตามลำดับสัญญาที่เราได้คุยกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการออกแบบเนาะตั้งแต่พี่เข้าไปออฟฟิศแล้วแหละก็มีน้องชายเอมแหละน้องชายเอมนะครับที่ เราบอกอย่างนี้นะแต่น้องก็มีคำแนะนำน่าจะเป็นอย่างนี้ดีกว่าเราก็มองว่า ในการแนะนำของน้องซึ่งเป็นสถาปนิกเนี่ย ก็ให้การใส่ใจที่จะแนะนำไม่มีความรู้ทางนี้เท่าไหร่แต่ว่าความต้องการมันมีแต่ว่าบางทีความต้องการออกไปเนี่ย พอไปเจอน้องที่เป็นสถาปนิกเนี่ยเขาอาจจะดูแล้วไม่แมทก็น้องก็จะแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้มาก็ถือว่า ภูมิใจแล้วก็พอใจการแนะนำของน้องครับ
ก็ถือว่าการทำความสะอาดของหน้างานแต่ละหน้างานที่ทีมแต่ละทีมที่เขาเข้ามาเนี่ยเสร็จงานนี่เขา
ก็ใส่ใจเนาะ
ใส่ใจ 5S ให้เราเป็นอย่างดีก็ขอบคุณช่างแต่ละทีมที่เข้ามาทำตรงนี้ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องบอกเลยเขามีการทำการเก็บตั้งแต่งานออกแบบงานก่อสร้างงานโครงงานหลังคาถึงณปัจจุบันงานก่ออิฐก่ออะไรทุกๆเย็นเนี่ยเวลาช่างก่อนเลิกงานเขาจะมีการกวาดการอะไรก็เพราะหลังจากเลิกงานพี่จะเข้าไปดู นะครับเข้าไปดู ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับเขาทำความสะอาดให้ทุกครั้ง พี่ประทับใจตั้งแต่ วันแรกที่ก้าวเข้าไปที่ออฟฟิศ หลังจากนั้นพี่ได้รับการตอบรับจากทีมงานทั้งทีมน้องในออฟฟิศทีมสถาปนิกทีมวิศวะ รวมถึงทีมช่างที่มาทำงาน นะครับคือพี่ พอใจชอบใจในการทำงานของทุกๆทีม กับบริษัทนี่คือทีมที่ พี่พึงพอใจในทุกขั้นตอน
พี่เขาพอใจมากนี่น่าจะได้เสื้อสักตัวนะ
จนถึงปัจจุบัน คือตรงเนี้ย มันเป็นความ ภูมิใจจากพี่ที่พี่ที่อยู่ใกล้งานด้วยหน้างานด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่พี่ พึงพอใจกับ ทีม TP Home ตรงนี้ต้องชื่นชมทีม
ทุกคน
ทุกคน
ที่เข้ามาดู
นะครับ ทุกคนเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ในทีมสำนักงานและจนถึงทีมที่ออกมาดูไซต์งานในทีมของน้องพีทน้องทีมงานที่มาดูมาอะไรนะครับบางทีบางอย่างพี่ก็ได้เข้าไปแต่น้องมาได้เข้าไปได้พูดคุยกันน้องเองก็ได้แนะนำ หลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นที่น่า ประทับใจนะครับ ในส่วนของการวางบิลวางอะไรเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามขั้นตอนก่อนวางบิล เราก็ไปดูให้ถึงขั้นตอนนี้นะน้องจะขอวางบิลนะอะไรเงี้ยก็มีการสื่อสารกันโดยตลอด
ก็บ้านหลังนี้ที่เราตั้งใจ ทำก็คือเราอ่ะสองคนอ่ะพี่กับพี่ติ๊กเนี่ยคือถือว่าเป็นวัยเกษียณเราสร้างบ้านหลังนี้ก็คือเราก็คงจะอยู่แบบยาวๆอ่ะอยู่ตลอดชีวิตว่างั้นเถอะ ก็คือเป็นหลังสุดท้ายของเรา ซึ่งเราจะใช้ชีวิตในวัยเกษียณ เราก็ภูมิใจเราก็อยากทำบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุด หาทีมงานที่ดีที่สุดเพื่อที่จะมาทำบ้านหลังนี้ของเราค่ะ
สิ่งที่ต้องการคืออยากได้ทีมงานที่ดีที่สุดเพราะมันบ้านมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆไงนะครับถึงจะเป็นงบขนาดนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างง่ายๆก็คือสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องการทีมงานที่ดีที่สุดเพราะว่าบ้านหลังนี้คือหลังที่เราจะต้องการอยู่กับ ชีวิตเราต่อไปในอนาคตให้ยาวที่สุดนั่นเองครับ คือถ้าดูจากความใส่ใจของทีมงานนะทีม survey ทีมอะไรพวกนี้แล้วก็ทีมช่างเนี่ยพี่ดูว่างานบ้านหลังเนี้ยของพี่เนี่ยพี่ว่าน่าจะแล้วเสร็จก่อนกำหนดด้วยซ้ำนะครับด้วยความใส่ใจของทางทีมวิศวะน้องพีทนะครับมาคอยดูแล ทีมงานของการก่อสร้างว่าเฮ้ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งพี่มองว่ามันน่าจะเสร็จแล้วเสร็จก่อนเวลานะครับ
เราอยากจะแก้ไขตรงไหนอะไรเงี้ยอยากจะเพิ่มตรงนี้แก้ตรงนี้ น้องก็ ไม่ติดขัดน้องก็แนะนำเราบางสิ่งบางอย่างอาจจะเราอยากได้แบบนึงแต่ว่ามันอาจจะผิดแบบน้องก็จะแจ้งเรามาแล้วก็ก็เอ้ยมันใช่เนาะโอเคก็ตามนั้น พี่แนะนำเลยนะสำหรับคนที่จะสร้างบ้าน พี่เคยมีประสบการณ์ในการสร้างบ้านมาหลายหลัง แต่ส่วนใหญ่พี่จะไปจ้างช่าง
ช่างตามบ้านนั่นแหละ
ตามบ้าน
บ้าน
แต่ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ เราก็เลยเอ้ยอยู่ใกล้บ้านเราจ้างช่างบ้านเราดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ผลงานที่ออกมามันไม่ได้อย่างที่เราเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะมันไม่ได้ บ้านเรามันก็เลยออกมาแบบว่าเราต้องไปคอยแก้ไขตลอดเวลา มีปัญหาตลอด ซึ่งเราก็เลยเปลี่ยนดีกว่า เราขอสร้างบ้านหลังสุดท้ายของเรา เราขอเป็น บริษัทดีกว่า ซึ่งบริษัทเนี่ย แบบบ้านนี้เขาจะเป๊ะ เป๊ะคือเหล็กอะไรทุกสิ่งอย่างอุปกรณ์อะไรของเขานี่คือตามแบบ คือเราคิดไม่ผิด ที่เราเลือกเป็นบริษัท TP Home ซึ่ง มันเป็นความพอใจพึงพอใจของเรามากเลย ค่ะ
ไม่ต้องไปรับผิดชอบดูแลเพราะหนึ่งเราก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ อะไรเท่าไหร่อย่างน้อยทางบริษัทก็จะมีวิศวะในเรื่องของสถาปนิกการออกแบบวิศวะความควบคุมงานควบคุมงานควบคุมขั้นตอนการทำงานต่างๆนะเราไม่ต้องไป กังวลตรงนั้นแล้วก็อยากจะฝากบอกคนที่ จะสร้างบ้านนะครับด้วยงบประมาณสักล้านหนึ่งเนี่ยล้านหนึ่งแบบที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับหรือใครมีงบมากกว่านั้นก็ ผมอยากจะฝากว่า TP Home ก็คือเป็นบริษัทสร้างบ้านที่ ไม่แพ้กับบริษัทอื่นนะครับจากที่ประสบการณ์ที่ผมได้ทำมาตั้งแต่
และอีกอย่างคืองบไม่บานปลาย
งบก็ไม่บานปลายนะครับงบไม่บานปลายแล้ว คือน้องก็ได้ครับให้คำแนะนำอย่างดีนะครับแล้วก็เราสามารถคุยกันได้ไม่คือไม่มามองว่าเอ้ยเรางบน้อยนะไม่คุยกับคนงบน้อยนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือน้องให้ความสำคัญ กับเราอย่างดีนะครับก็อยากจะบอกคนที่กำลังสร้างบ้าน นะครับแนะนำครับ TP Home รับสร้างบ้านผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเลือก คุณจะภูมิใจเหมือนที่เราเลือกครับขอบคุณครับ